สวัสดีครับ สวัสดี FC หนองยางแทรกเตอร์นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube และชาว Facebook ด้วยนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ 12 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ เป็นวันสงกรานต์นะครับ เทศกาล ปีใหม่ไทยนะครับ ก็ วันนี้ครับหนองยางแทรกเตอร์นะครับ มี รถขุดมือสองนะครับ จากหนองยางแทรกเตอร์นะครับ มานำเสนอนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ ก็มีรถ เก่านอกบิ้วใหม่นะครับ เป็นตัว ขนาด 6 ตันนะครับ แล้วก็ 10 ตันนะครับ ส่วน ราคานะครับ คันแรกนะครับ เป็นเจ้ามาร์ครี 60 นะครับ คันนี้เป็นขนาด 6 ตันนะครับ คันนี้ มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าครบนะครับ เป่ากระต่ายใช้ได้นะครับ ถือว่าสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถเก่านอกนะครับ ย้ำนะครับ เก่านอก บิ้วใหม่นะครับ คือเก่านอกเก็บงานใหม่นะครับ ทำสีเก็บงานใหม่ทั้งคันนะครับ ก็คันนี้ เปิดราคาไว้ที่ 430,000 บาทนะครับ ระบบไฟฟ้าครบนะครับ มาพร้อมกับใบแท็ก 50 เซนนะครับ ก็ โดยรวมสวยสดงดงามนะครับ ระบบไฟครบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมทีละคันนะครับ ส่วนคันสีเขียวนะครับ จะเป็นเจ้ามาร์ครี100นะครับ คันนี้ก็ ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ 590,000 บาทนะครับ คันนี้เก็บงานใหม่หมดทั้งคันนะครับ ก็ มาพร้อมกับใบแท็ก 50 เซนเหมือนกันนะครับ ระบบไฟฟ้าครบเหมือนกันนะครับ ไฟเต็มทุกจุดครับ รถทั้งสองคันแห้งทุกจุดนะครับ ย้ำแห้งทุกจุดครับ คือเป็นรถ เก่าบิ้วใหม่นะครับ จากอู่หนองยางแทรกเตอร์นะครับ คือระบบพร้อมใช้งานครับ ก็ไป ชมโดยรวมกันก่อนเลยนะครับ พาชมทีละคันนะครับ ก็พี่ๆน้องๆนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0951917090 นะครับ ก็ คันนี้ ช่วงล่างโซ่ใบสวยนะครับ ก็เฟรมก็อาจจะมีสนิมกัดกร่อน ตามอายุนะครับ roller ไม่มีแตกนะครับ เฟรมสวย คันนี้ ภายใน สวยๆเดิมๆนะครับนี่ครับก็เบาะมีขาดครับ มีเบาะขาดตามอายุนะครับอายุการใช้งานนะครับ ก็ภายในมีแอร์นะครับแอร์ครบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่ง ทางเครื่องยนต์กับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เฟรมฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับโทษทีครับ ก็ สวยเหมือนกันนะครับ ก็ ดูฝั่งแพ control บ้างครับ นี่นะครับ สวยนะครับ นี่ครับ แพแห้งๆนะครับ ก็ บอกได้เลยใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้ นี่นะครับ บูมอาร์มสวยครับไม่มีแตกร้าวนะครับ นี่ครับ พวกระบบของเหลวถ่ายเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งคันนะครับ ดูฝั่งปั๊มไฮดรอลิกครับ นี่นะครับปั๊มไฮดรอลิก สวยๆนะครับ เนียนๆนะครับ ไฟท้ายติดครบนะครับทุกดวงนะครับ นี่นะครับ ก็ เชิญชมตัวจริงได้นะครับที่หนองยางแทรกเตอร์นะครับ สำหรับอู่เราก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองยางนะครับตำบลลานสแก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่วนคันถัดมานะครับจะเป็นเจ้ามาร์ค300นะครับ คันนี้บอกได้เลยทีเด็ดครับ สวยมากครับคันนี้ มาดูช่วงล่างครับคันนี้ตัวเดินเปลี่ยนมาข้างหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังระบบดีเลยนะครับคันนี้ระบบดีไม่มีโหลดนะครับ พวกเฟรมเฟิร์มอะไรหนาๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับดูครับ ใบแท็กนี่ติดรถมานะครับใบเดิมๆครับ น็อตยังไม่โผล่นะครับ นี่นะครับดูครับ ถือว่าสวยนะครับ มาดูฝั่งภายในเก๋งบ้างครับ ภายในเก๋งก็สวยนะครับสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ ก็ดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ มาดู นี่นะครับ ดูพวกปลายเฟรมนะครับ สวยนะครับ เลี่ยมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ดู นี่ครับ บอกได้เลยใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ ใช้งานกันยาวๆนะครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศยามเย็นครับ อาจจะมืดครึ้มไปนิดนึงนะครับ มาดูฝั่งปั๊มไฮดรอลิกนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ นี่ครับ สวยแค่ไหนมาดูครับ นี่ครับ เนียนๆเลยนะครับ นี่ครับ ปั๊มไฮดรอลิกแห้งๆเลยนะครับ แห้งโดยรวมแห้งเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ ก็ย้ำนะครับเป็นรถเก่านอกที่ทางอู่หนองยางแทรกเตอร์เรามาบิ้วใหม่นะครับ ดูช่วงล่างนะครับ เนียนๆกริบๆเลยนะครับ เนียนเลยครับ บอกได้เลยใครได้ไปไม่ผิดหวังครับ นี่นะครับ ดูฟัง ไท control นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ย้ำนะครับ เป็นรถเก่าบิ้วใหม่ครับ นี่ครับ ก็ สาวกรถเก่านะครับ รถเก่าที่ชอบ รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ พวกซีลกระบอกอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ นี่ครับ แห้งๆเนียนๆเลยนะครับ ทุกจุดครับ นี่ครับ ย้ำเน้นให้ทุกจุดนะครับ รับประกันแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ เนียนๆกันเลยครับ ตัวนี้เป็น SK100 นะครับ นี่ครับ สวยครับทั้งสองคันเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากทราบรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0951917090 นะครับ หนองยางแทรกเตอร์ยินดี รับสายนะครับ นี่ครับ ปุ้งกีติดรถมานะครับ สภาพเดิมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรอยครับ มีร่องรอยการใช้งานนะครับ ก็ ส่วนซีลกระบอกเราเปลี่ยนให้ทุกตัวนะครับ ทุกกระบอกเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยนะครับ นี่ครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็ ลองแวะเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับ ส่วนคันนั้นก็จะเป็นเจ้า SK 045นะครับ หรือเจ้า Mark II นะครับ Mark II 120นะครับ คันนี้มาพร้อมกับปลายอาร์มพิเศษนะครับ คันนี้ก็สภาพค่อนข้างเดิมนะครับ คันนี้ผมก็เปิดขายอยู่ที่ราคา 385,000 บาทนะครับ ก็มาทดลองระบบได้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ วันนี้มีโอกาสครับ เป็น วันสงกรานต์นะครับ ชาวไทยถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ ก็ เลยพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมรถขุดมือสองจากหนองยางแทรกเตอร์นะครับ นี่ครับ สวยๆเนียนๆนะครับ ก็ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ ทาง อู่หนองยางแทรกเตอร์ด้วยนะครับ นี่ครับ อู่เล็กๆ by เด็กๆทำนะครับ นี่ครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ก็ ท่านใดสงสัย หรือว่าอยากทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0951917090 นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับ ขอบพระคุณครับ
จ้าโทรไม่ติดนะมันดีแล้ว